สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้านะคะ
ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหารนะตำบลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะที่วัดบ้านหารนะคะ ก็กำลังก่อสร้างองค์พระใหญ่นะคะ
ครับ
และพร้อมทั้งวิหารนะคะ ก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ใครที่อยากจะมาร่วมงาน ทอดกฐิน หรือว่ามาร่วมสร้างองค์พระใหญ่ที่วัดบ้านหารนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ที่ทางวัดบ้านหารค่ะ
ครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดบ้านหารด้านหลังผมนี่กำลังสร้างอ่าเขาเรียกฐานพระนะครับเอาละครับเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้ากันว่าภายในวัดบ้านหารแห่งนี้นะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้อ่าได้รับชมได้รับทราบกันนะขอเชิญนะครับติดตามผมสกลเดชและน้องจิ๊บเข้าไปนะครับขอเชิญนะครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูศรีปริยัติพิธาน เจ้าวาดวัดบรรหารเจ้าหน้าอำเภอด่านขุนทดตำบลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ เชิญชวนญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ทั่วประเทศ ทั่วโลกให้รับรู้รับทราบ และก็จะได้มาร่วม อนุโมทนาบุญกับวัดบ้านหาร วัดบ้านหารนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างมาที่ปรากฏหลักฐาน ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มีชื่อว่าวัดป่าเลไลทอง หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดบ้านหาร และดำเนินการก่อสร้างมาเป็นลำดับถึงทุกวันนี้ วัดบ้านหารนั้นได้ ดำเนินการก่อสร้างในปัจจุบันก็คือสร้าง พระปฏิมากรหรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หน้าตัก ยี่สิบเก้า เมตร ส่วนสูง สี่สิบห้า เมตร มีนามว่า พระพุทธเมตตาศรีทศพลยานด่านขุนทด โดยการขนานนามของสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรได้ประทานชื่อมาให้ และได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ในการก่อสร้างพระปฏิมากรหรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปรางประธานปอนนี้ และวัดบ้านหารนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างมาเป็นลำดับก็ด้วยการระดมทุน ปีหนึ่งสองครั้ง ในการจัดทอดกฐินสามัคคีประจำปีและการทอดผ้าป่า สามัคคีประจำปี การทอดผ้าป่านั้นกำหนดในวันที่ สิบห้า เมษายนทุกๆปี สำหรับการทอดกฐินนั้นกำหนดทอดกฐินวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรวบรวมเงินทั้งสอง รายการนี้สร้างพระพุทธเมตตาศรีทศพลยานด่านขุนทด ฉะนั้นอาตมาภาพในนามของเจ้าวาดวัดบรรหาร ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจต่อสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันสร้างตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ และจะมาร่วมกันสร้าง ต่อไปนี้ให้พระพุทธเมตตาศรีทศพลยานด่านคุณทศ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของวัดบรรหาร เพื่อเป็นถาวรวัตถุเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็น ศาสนสถานที่ควรกราบไหว้ส่วนหนึ่งของประเทศไทย ฉะนั้นอาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินิคิดสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร